สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้นะคะครูคำพันธุ์ที่ตำส้มพี่น้อง ตำส้มแซ่บๆค่ะมันบวะครูฤทธิ์ตำพริกไห่แล้ว แล้วก็ฟานมะกอให้แล้วนะคะเนี่ย วันนี้จะกินกับทอดปลา เอาเด้อค่ะวันนี้ มันหยวกน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ขอ อันนี้ครูฤทธิ์ตำให้แล้วสบายมาก เขือเทศใส่เลย ครูฤทธิ์มาเบิ้งใกล้ๆเลย มากินตำส้มกันได้อพี่น้อง ช่องครูคำพันธุ์นะคะ วันนี้จะตำส้มกับทอดปลานิล กินแบบลาวๆเฮานี่นะค่ะ เอาแซ่บๆง่วงนอน เมื่อคืนนี้เฮ็ดงานดึก เฮ็ดงานดึก ดึก ก็เลยง่วงพี่น้อง ปั๊บมะนาวมะนาว อันนี้มะนาวแป้นไอ้พิจิตรด้วยค่ะ เอามาจากชัยภูมิ โอ้ยหอม หอมกระเทียม ปั๊บ ปั๊บ ใส่หมดเลย ให้หอมหอม ใส่หลายเลย แซ่บๆโอ้ยมันตาสว่างอย่างน้อยเนี่ย ง่วงนอนโพด บัดที่นี่กับปลาร้านี่ค่ะไปพี่น้อง ปลาร้าน้ำตาลผงนัว คนโคเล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 ใส่กันรสเนี่ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง คนอย่างน้อยกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เอ้าบัดนี้ ว้าย ไปจากภาคเลยบัดนี้ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน ยั่วยั่วยั่ว ยั่วพี่น้องยั่ว เท่านี้เด้อเครื่องปรุงบ่ได้มีอย่างหลาย แต่ว่าความแซ่บความจัดจ้านน่ะหลาย เรียบร้อยเอามะกอใส่ลงไป โอ้ ล้นโคกเอาเบิดดีพี่เล็ก อ่ะเอาเบิดรถ เอาเบิดเลยค่ะพี่น้อง ล้นโคกบ่โอ้คุณฤทธิ์ซื้อโคกไอ้หน่วยใหญ่ก็นี่ให้ครูคำพันธุ์เด้อ เพราะว่าครูคำพันธุ์ตำสมกอนี่ตำโคกใหญ่ โคกน้อยมันบ่สะใจซั่นเด้ว่าเนี่ย พูดอ่ะโอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อยั่ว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  ปั๊บ โอ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเบิงเบิงเบิง ต้มมะกอใหญ่โขมพันเด้อค่ะ คุณน่ะ น้ำลายแตกบ่พี่ฤทธิ์ คุณน่ะ แต่แซ่บแท้ ขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทุกงานทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตที่เขาเพิ่นเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูคำพันธุ์ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเลย
พอแล้วพอแล้วน้ำลายไหลแล้ว
ฮะ
เปรี้ยวปากน้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายไหลแล้วเหรอ อ๋อ น้ำลายไหลแล้ว กินเลยใช่ไหม
เออ
โอเค
ยาวเลย ทนไม่ไหวแล้ว
คุณฤทธิ์ว่าน้ำลายไหลแล้วท่านวะ
ได้กลิ่นมะนาวแล้ว
ว้ายบ่ว่าหรอกมะนาวเนาะ
กลืนน้ำลายน้ำลายไหลแล้ว
มะนาวชัยภูมิเนาะ มาจังไดล่ะจะว่า ของแซ่บ มะนาวมาจากสวนนะคะพี่น้องเอาบืดลงเลยเนาะ
เทเลยเทเลย เออ
แม่
นั่นแหละ
งบัดเนี่ย มาเด้อพี่น้อง ตำแล้วคุ้มพันที่ยาวเลยเด้อบัดเนี่ย กินเลยละหิวหลายแล้ว อ่ะ พอแล้วโอ้ เด้อพี่น้องเด้อบัดเนี่ย เอาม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 า กินน้ำกัน มาเลยมาเลยมาเลยเปีย พี่น้องเบิ้ง อันนี้ก็ กันจองคูรีดเรามักได้เนี่ยกันจองดิบ คุ้มพันเปิ่นมากกันจองสุกปะเนี่ยเอา เอานี่ละ มาเด้อปะเนี่ยเอา ให้พี่น้องเบิ้งไป เนี่ย อันนี้ก็เหนียวกับแก้มบะเขือ เพียค่ะพี่น้องเขือ นี่กับปลานิลอันนี้ก็ นี่แหละค่ะ ปลานิล2ตัว
อันนี้ลวกแล้ว
ปลานิล2 ตัวเลย
จานลวกแล้ว
ครับเก็บอุปกรณ์กันเลย
โอ้เปรี้ยวปาก น้ำลายไหล
เพราะว่าเราพี่เล็ก เราเสียบอยู่แล้ว
เอาเร็วๆไม่ได้กินนานแล้ว ไม่ได้กินหลายวันแล้ว
สุดยอดเลยแหละเนาะพี่เนาะ ตักเข่ากันด้วยค่ะพี่เนาะ ย่างเลยเอาปะเนี่ย อันนี้เอาออกเนาะ เสร็จแล้ว เครื่องปรุงเอาออกค่ะแล้วเนี่ย แต่บะเขือเนี่ยเอาไว้ข้าวคุริแล้วอยาก ผักโป๊ะผักกะทิแซ่บด้วยแล้วเนาะ เอาแล้วปรุงมานะ เด้อบัดนี้พี่น้อง กินข้าวเด้อ กินข้าวแลงอยู่บ้านพระครูนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ มา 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 คุณน่ะ ว้าย เอา แบบนี้ละ คุณน่ะ ปลา เอา คุณน่ะ โอ้ บัดทีนี้ เอา ปลาเลยพี่ฤทธิ์ มะเขือใส่นี่เนาะพี่เนาะ
เออ
เออ เอา เนี่ย ค่อยบ่ได้หลายถ้วยหลายหยัง อ่ะ คุณน่ะ ป๊าด พี่น้อง มาเบิ่งนำกันบัดเนี่ย ป๊าด เดี๋ยว ต้นหอมผักชีสารพัดอย่าง <coughs> มาเด้อค่ะ เด้อ มะเขือ <coughs> ว้าย มะเขือแอบอยู่ใน เอา <coughs> ว้าย คันคอแล้ว แค่นี้ก็พอ <coughs> เอา นี่ไว้ใส่กากเนาะ พี่เนาะ เอาเลยค่ะบัดเนี้ย มาพี่ฤทธิ์มา ของโปรด ของโปรด มาเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง นี่ อ่ะ สวัสดี เอาไม้ไว้พี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ พบกันอีกแล้วกับครูพันธุ์ ตุลากัน กับครูฤทธิ์ ตุลากัน วันนี้จะมีตำส้มตำค่ะพี่น้องเนี่ย ส้มตำรสแซ่บนัว อันนี้กับผักกันจอง เก็บมาจากนาด้วยค่ะเด้อ บักพริก บักเขือ แล้วก็ปลานิลทอดตัวใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ ดู สองตัวเลยค่ะพี่น้องนี่ สองตัวเลย อันนี้กับผักกันจองลวก
อันนี้ล่ะอะไร
กุมพันธ์ชอบลวก อันนั้นเอาไว้นั่น เนี่ย กุมพันธ์ชอบลวก มาเด้อค่ะพี่น้อง มา มา มากินนำกัน โอ้ย แซ่บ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  มาพี่เล็กมา มาเลยค่ะ กินนำกันเลยค่ะ ใส่ถาดเลย โทษอะ ฮะ พี่เล็กมา ครับ อันนี้ก็ใส่จาน เด้อค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง รสฝีมือนี่จัดจ้าน มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะ ถ่ายรูปยัง ถ่ายภาพยัง โอ้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวย มาเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย
ครับ สวัสดีครับสำริดตุลากันครับ มาพี่น้องมา กินข้าวส้มตำด้วยกัน ไม่ได้กินหลายวันแล้วเปรี้ยวปาก
เอา อันนั้นเป็นส้อมสองคันเหรอ
แซ่บ
เอาเลยนี่ จัดการเลย
นี่ต้องโทษ
เอาเลยค่ะ ก็ต้องรีรอ เด้อค่ะพี่น้อง ขึ้นนี้ก่อนขออนุญาต พี่น้องเบิ้งเอานี่ แบบนี้เลยมันค่อยพี่น้องค่อยเห็นน้ำเอา แบบนี้เลย คุมพันก็ เอาซัดเลยพี่ฤทธิ์ แซ่บอยู่แล้ว เอาบอกผักกันจองลวกกัน <laughs> ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะลวกไอ้ใส่น้ำมันพืชนิดนึงแล้วก็ที่แซ่บ เราผักกันจองก็ที่เป็นสีเขียวแล้วก็ที่มันๆจังน้อยโอ้ย แซ่บเข้ากันปะเนี่ย อร่อยว่ะพี่น้อง เป็นไงจับบ่
ผมก็ได้กินมะนาวแล้ว น้ำลายแตก
เอาเลยพี่เอาเลย
อร่อย
จับนะพี่นะ เอาไหนปลาหัว มาเด้อค่ะพี่น้องกินปลาน้ำกัน โอ้ ปลา เนื้อฉ่ำๆนี่ค่ะ ปลาสดๆเลยค่ะมื้อนี้ปลาสด อร่อยค่ะ แซ่บ บักกันจอง คำพันธุ์มักหลาย ม่วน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  เป็นไหนจวดบ่
จวดจัด
ตัดใจเลยเนาะ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วค่ะส้มตำ รสจัดจ้านแซ่บหลาย ปลาปลาปลา อ่ะกินปลาน้ำพิริศอ่ะ โอ้ปลาตัวใหญ่ครับโคตร ตัวเดียวก็ยิบบ่เบิดแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่า ยำแมลงโคมพันกินข้าวบ่ได้หลายบ่ค่อยหิวปานใด กินตามว่าไม่ให้เป็นโรคกระเพาะ ส่วนใหญ่จะเน้นพวกผักพวกอะไร อร่อย แซ่บ พี่น้อง บักกันจองแซ่บแซ่บบ่จังไรเด้อ <laughs> เราบ่มักบักกันจอง แซ่บเลย จิจัดจิจัด ปลาพี่เล็ดปลา ตักกินแล้ว แซ่บหลาย ปลานิลก็สด เนาะ เนื้อหวานนะพี่เนาะ เนื้อจะหวาน หวานฉ่ำเลยพี่น้องกว่า ตัวเดียวก็กินไม่หมดหรอกสองคน ตัวใหญ่โพด แต่บ่แพงเลยปลานะ
เริ่มออกหูแล้ว เริ่มออกหูแล้ว
ปลาเนื้อหวาน สุดยอด มาเด้อพี่น้อง มากินน้ำกันยังไงเบิดเนี่ย โอ้ เดี๋ยว เอาพี่เลือด เอาพี่เลือดตักเลย ตักลาย บ่ขอหน่วยเดียวมันบ่ ก็ลูกเดียวเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ได้หลาย ได้หลายคัก หอมมะนาว หอมมะนาวค่ะพี่น้อง หอมหอม พริกเครื่องครก มันแซ่บเนาะ พริกเครื่องครกพี่น้อง อร่อย นี่ลวกก็กินไม่หมดหรอก เอาพี่เด็ดเอาให้หมด เด้อพี่น้อง เว้ย โอ้ กินให้มันสมอยากดู ผักกันจอง โอ้ยเผ็ดแซ่บ ถูกใจ โอ้ มาด้วยค่ะพี่น้องแซ่บหลาย พริกบ่ พริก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 กลับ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  โอ้นะ โอ้ ฉ่ำเลยพ่อพี่น้องพ่อ ปลาฉ่ำ โอ้ อุลิศ กินบ่ปากบ่ติ้งเลย เผ็ดอ่ะ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดแล้ว แต่ว่าแซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คำพันธุ์ ตุลากันด้วยค่ะเด้อ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องตะกร้าคุณพ่อง่ามชมชื่นนี่ค่ะ ใบใหญ่ ยังบ่ได้มีเวลาไปขายอยู่ค่ะพี่น้อง วันจันทร์ถึงวันศุกร์กับขายยาก ตื่นขึ้นก็ ทำภารกิจกับไปสอนเด็กน้อยค่ะ เลิกเรียนมากับค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำ หุงหาอาหารกับค่ำแล้วค่ะอันนี้ใบละ200 บาทแล้วค่ะ เนี่ยใบละ200 บาทโอ้ โอ้ย บ่แม่นเสียน เสียนตะกร้าเอามือแล้วบอก เสียนพี่น้อง ลูกใส่เสียนพอดีว่างใดเนี่ย ใบละ200 บาท ใบละ200 บาทค่ะ อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่พี่ฤทธิ์ 350ได้อยู่เนาะ ให้350ได้ ใบใหญ่เลยไป 350 สั่งซื้อได้เลยค่ะพี่น้อง คุณพ่อง่าม ชมชื่นเป็นคนสั่ง ก็ขอบคุณหลายๆที่เขา พี่น้องเขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์อันนี้ก็เป็นกินอาหารแบบพื้นบ้านเราด้วยค่ะพี่น้อง ทอดปลากับตำส้ม บักกันจ๋องบักหยังก็ เก็บมาน้ำให้น้ำสวนน้ำนุก นานั่นแหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว จังใดก็พบกันคลิปหน้านะพี่เนาะขอบคุณหลายๆที่มันเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ